แต่ละวันสถานการณ์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางวันก็อาจจะเงียบ แต่วันนี้วันวันอาทิตย์วันหยุดคึกคักหน่อยหน่อย ถ้าสีเหลืองก็ ชุดไทยเราครับฝั่งไทยเรา สีขาว พี่น้อง เอฟ ซี น่าจะดูออกเนาะชุดแต่ละชุดมันไม่เหมือน บ้านเรา จะทำอะไรกันข้างในอ่ะ เข้าไปหายใจไม่ออกครับข้างในแต่รู้ว่ามาทำพิธีแน่นอน เพราะว่าบ่าวโจ ก็เข้าไปมาแล้ว นี่ครับเห็นทหารเขมรยืนอยู่สองคนสามคนไปเราเลยต้นไม้ตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้ เนี่ยเลยต้นไม้ลงไปไม่ได้ก็ไปเขตเขา นี่เป็นน้องทหารพันแล้วก็ ยืนเรียงแถวกันอยู่ คอยกันนักท่องเที่ยวไทยไม่ให้ข้ามไปตรงโน้นครับ แต่เขามาฝั่งเราได้อันนี้ก็อาจจะมีคำถาม ว่าทำไมถึงมาได้บ่าวโจก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับ ครั้งนี้ครั้งที่สองนะครับบ่าวโจมาปราสาทตาควายเพราะว่าครั้งแรก มาคนไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่วันนี้มาผิดหูผิดตาไปเยอะเลย มวยปีไป ดูขึ้นมาอีกมาเรื่อยๆครับ ตอนเช้านี่ปราสาทตาควาย ช่วงบ่าย ไปตามเมืองพากันไปตามเมืองทมมายัง ไม่รู้เรื่อง คุยกันไม่รู้เรื่อง นี่แหละเช้ามาปราสาทตาควาย ตอนบ่ายก็ปราสาทตะเวนทม พี่น้องก็ดูครับดูไปเรื่อยๆครับ เราจะไม่พูดเยอะขอพูดเยอะเนาะตามบรรยากาศพูดตามสถานการณ์ที่เราเห็นเนาะ มีทางท่านครูบา ครูบานี่รุ่นนี้นะพ่อสีกากับข้าวเดียวสันเรียบร้อย นี่ก็ถ่ายรูป มวยปีไพร มวยปีไพรมวยปีปั่นไพร <laughs> เราก็ไม่รู้ความหมายก็พูดตามเขาพูดไปพูดมาจนพูดได้แล้วในตอนนี้ เดี๋ยวเราลงไปถ่ายข้างล่างกันดีกว่า